สวัสดีครับ จากรายการสาระรวยบายชัยก้องนะครับพอดีวันนี้เราได้โครงหมูโครงแก้ว มา1 กิโลนะครับ เอาไว้ทอด จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เมนูตัวนี้ก็จะเรียกว่าโครงแก้วทอดกระเทียม พริกไทย คั่วพริกเกลือนะครับ รสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับโครงแก้วครึ่ง1 กิโลนะครับกิโล175 บาท เราได้ตำ รากผักชีเม็ดพริกไทยแล้วก็กระเทียมนะครับเป็นเครื่องหมัก แล้วก็น้ำตาลนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะครับในการหมัก ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่ง เพื่อจะได้เพิ่มความเค็มนะครับแต่น้ำตาลเราใส่ไปแล้ว แล้วก็ผมจะใส่น้ำมันงานะครับเป็นของโปรดของผมทุกเมนูนี้ จะมีนะฮะ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปพักในตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราหมัก เตรียมไว้นะครับคือเมื่อต้องการทานเมื่อไหร่ก็เอามาทอดนะฮะ เมนูวันนี้นะครับก็เป็นโครงแก้วทอดกระเทียมพริกไทยคั่วพริกเกลือนะครับ นี่คือพริกขี้หนูกับเกลือที่เราจะเอาไว้คั่วตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ โอเคพอหมักได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูการทอดกันนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ ซี่โครงแก้วเราหมักได้ที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลย ครับผมก็เปิดไฟ ใส่กระทะที่ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันเยอะๆนะครับไม่ต้องรอจนน้ำมันเดือดนะครับ เอาหมูลงไปใส่ได้เลยครับ เราจะทอดตามที่เราพอใจจะกินนะฮะ สำหรับ3คนน่าจะได้ประมาณ ครึ่งกิโล ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเก็บไว้ทำเมนูอื่นๆนะฮะ แค่นี้ดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มัน เริ่มน้ำมันเดือดแล้วนะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะคนไปเรื่อยๆเพื่อ ให้ตัวหมูของเรา ได้สุกทั่วถึงนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกเหลืองจนเป็นที่ต้องการนะครับ เราถึงจะตักเสิร์ฟ เมนูนี้จะมีคั่วพริกเกลือด้วยนะครับกับกระเทียม ก่อนที่จะเอาหมูไปคั่วอีกรอบนะครับ เรามาพบกันนะครับ ทอดมาก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะครับก็น่าจะทานได้หลายคนนะครับ
ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับเปิดไฟ นี่คือเกลือที่เราได้หั่นไว้แล้วใส่น้ำตาลไปด้วยนิดนะฮะเราจะไปคั่วกับน้ำมันให้หอม ไฟอ่อนๆนะครับ คั่วไปครับ มากครับ ไม่เคยทำครั้งแรกครับ ดีมากเลย รสชาติหน่อยนะครับน้ำมันหอย นี่ต้องฝาเขียวดีมากครับ ครับ ไปนิดนึงนะครับ หอมมากเลย รสชาติเป็นไงจะเห็นมาแต่ที่อยู่ส่วนครับตรงนี้ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เร่งไฟเลยครับอ๋อ อะไรตอนนี้ไม่ทราบครับเพราะเพิ่งทำครั้งแรก แต่หมูที่เรามาทอดลงไปนะครับคลุกให้เข้ากัน คือจะมากเลยครับ กระเทียมที่เราเจียวไว้ใส่หมดเลยนะครับ ไปครับ โอ้โห ผมเช็คนะครับเดี๋ยวเราชิมกันนะครับรสชาติ ก็ชิมมันกินมากกินมากครับ ไปหน่อยโอเคครับเจอที่โต๊ะนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับ คนที่ได้รับชมแล้วลองทำดูแล้วรสชาติยังไงก็ลองติชมด้วยนะครับ หน้าตาจะมาประมาณนี้นะครับ ยอดที่มีกระดูกอ่อน กรุบๆนี่ครับ นี่ถึงเคี้ยวนะครับกระดูกอ่อน คั่วพริกเกลือนะครับจะออกเค็มไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเค็มก็จะอร่อยครับ แต่ถ้าคนที่ชอบออกหวานหน่อยก็เติมน้ำตาลได้นะครับเวลาผัด ถ้าข้าวสวยร้อนอร่อยมากเลยครับ แล้วพบกันในพีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ